ใครอะครับ แต่งตัวซะหลุดพวกเชียว เฮ้ย มีอะไรครับมองผมยังก็ตัวประหลาด
ก็คนที่แต่งตัวหลุดพวกเนี่ยคุณสอนก็แต่งตัวหลุดพวกเหมือนกันเนี่ยใส่หนวดใส่แว่นเนี้ย
ผมก็ปลอมตัวจนเป็นปกติแล้วนี่คนแถวนี้เนี่ยเริ่มคุ้นกับผมแล้วนะ
เขาเริ่มคุ้นกับคุณสอนแล้วคุณสอนปลอมตัวเองทำไมครับ
เผื่อมีพวกที่ไม่รู้ไง
เฮ้ย มากันแล้วเว้ย พร้อมที่จะบอกรักหรือยัง
เออคือ
เฮ้ยต้องพร้อมแล้วเพื่อน
ผมมารับคุณกลับบ้านนะครับ
อดเลยคุณกฤษ
มารับแล้วเหรอคะ เลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหมฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันมีแฟนใหม่แล้ว
ฮะมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
เฮ้ย โธ่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นั่นน่ะสิพวกเราไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นี่คุณโกหกผม เพื่อให้ผมเลิกยุ่งกับคุณใช่ไหม
ฉันไม่ได้โกหก แต่ว่า ฉันกับแฟนยังเขินอยู่ก็เลยยังไม่กล้าเปิดตัวเป็นแฟนกันเท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ
พี่กฤษเป็นแฟนปะโท
โอ้โห วันนี้แต่งตัวหล่อจังเลยค่ะจะหล่อไปไหนคะเนี่ยที่รัก
ก็หล่อมารับคุณไงครับ
ที่รักเนี่ยปากหวานจังเลยนะคะ
พี่กฤษกับปะทูเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อ สักพักแล้ว แต่ว่าฉันไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวต่อหน้า คนอื่น
คนอื่น
คือ พวกผมจะมาชวนพวกคุณไปทานข้าวนะครับ
งั้นเราไปคุยกันต่อที่ร้านดีไหมครับเราจะได้รู้เรื่องพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ไปไหนทั้งนั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เอ้ยพรพรแกไม่ไปจริงเหรอพร พร
คุณพรรอด้วยครับเดี๋ยวผมไปส่ง
เอ้ยผมด้วยครับผมด้วย
พรครับ
พรชมรอฉันด้วย นี่คุณขอบคุณมากนะที่ช่วยอ๋อแต่ว่าฉันชอบมุกคุณมากที่บอกว่าคุณแต่งตัวหล่อมาหาฉันมันฟังดูแล้วเหมือนคนที่รักกันพูดกันจริงๆเลย
เออผม ก็ผมแต่งตัวหล่อมาหาคุณจริงๆนะครับ
อุ้ยคุณไม่ต้องมาอามฉันหรอกฉันไม่หลงกลเชื่อให้คุณหัวเราะเยาะฉันเล่นหรอกนะ
นี่ผมไม่ได้อำนะผมจะมาบอก
นี่คุณวันนี้ฉันไม่มีเวลามาคุยเล่นด้วยฉันขอตัวก่อนนะพ่อฉันออกจากโรงพยาบาลฉันต้องรีบไปพาพ่อกลับบ้าน ไปแล้ว เจอกัน
สวัสดีครับ
หงุดหงิดอะไรเหรอคะ
ก็คุณสุภาสิ บอกว่าคุณแพทลูกสาวไอ้ป้องเนี่ย ยื่นข้อเสนอที่ทำให้คุณสุภาพอใจ เขาก็เลยตัดสินใจไม่ฟ้องโรงงานไอ้ป้องแล้ว หน้าตาก็โง่โง่ ไม่คิดเลยว่าจะหาข้อเสนอที่ทำให้คุณสุภาพอใจได้
เข้ามาทำงานวันแรกก็แก้ไขปัญหาเรื่องคุณสุภาได้ ท่าทางคุณแพทอะไรเนี่ยจะเก่งไม่เบาเลยนะ ถ้าเก่งอย่างเงี้ย ต่อไปไอ้ป้องก็คงให้อำนาจในการตัดสินใจเรื่องในโรงงานมากกว่าคุณอำพล
เกิดมาเป็นเสือ จะรอเวลาให้คนมาถอดเขี้ยวเล็บทำไม
แล้วคุณอำพลจะทำอะไรเหรอคะ
ตอนนี้ไอ้ป้องมันยังทำงานไม่ได้ ลูกเมียมันก็ยังทำงานไม่เป็น ถ้าไม่มีผมคอยช่วยแล้วมันทำงานผิดพลาด โรงงานมันก็ต้องเจ๊ง
แล้วคุณอำพลจะทำยังไงให้มันบริหารงานผิดพลาดล่ะคะ
ผมจะลาออก
คุณอำพลจะลาออก ลาออกทำไมล่ะคะ
เพราะว่าโรงงานกำลังจะเจ๊ง
โรงงานกำลังจะเจ๊ง ทุกคนคะอย่าออกเลยนะคะอยู่เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจกับโรงงานของคุณแพทก่อน
เธอคงไม่รู้ ว่าฉันแอบบอกรักเธอทุกวัน